เราก็จะมาไลฟ์สดนะคะ ปั่นน้ำผลไม้นะคะ เป็นน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพและบำบัดนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาเป็นสูตรช่วยย่อยแล้วก็บำรุงผิวพรรณนะคะ ก็จะมีหลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เห็นมันเล็กๆอย่างนี้นี่คือกีวี ตัวนี้นะคะสรรพคุณมากมาย แต่ที่เอาสำคัญหลักๆ คือเขาจะมีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึง 500 กรัมนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือกีวีนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการลดน้ำหนัก สามารถทานได้วันหนึ่งสองสามผล เพื่อว่าให้ช่วยอิ่มได้นานนะคะ ตัวนี้กีวีคือตัวนี้นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นนะคะ ตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เป็นราชาผลไม้คือสับปะรดนะคะ สับปะรด 1 ลูก โดยประมาณนะคะ 1 ลูก แต่ว่าที่เราใช้ในสูตรนี้ก็คือจะเป็นสับปะรดเล็กนะคะภูเก็ตตัวนี้คือหั่นแล้วนะคะ 1 ลูกนะคะ ตัวนี้เป็นราชาผลไม้ที่ดีมาก โดยเฉพาะคนที่เป็นหวัดนะคะ หรือใครทานตัวนี้วันละ 1 ชิ้น จะทำให้ระบบช่วยย่อยหรือขับถ่ายได้ดีมาก และป้องกันต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าเราทานได้วันละ 1 ซีกจะดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นราชาผลไม้นะคะ แล้วตามด้วยแครอทตัวนี้ก็ที่ทราบกันดีว่ามีเบต้าแคโรทีนตัวนี้นะคะ แต่อย่าทานมากถ้าทานมากจะทำให้ผิวเราเหลืองเกินไปนะคะ ก็ตามด้วยมะเขือเทศมะเขือเทศตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ก็ขาดไม่ได้คือข้าวโพดสดแกะเปลือกนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ได้เป็นแป้งนะคะ ได้เป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ได้จะเป็นบำรุงผิวพรรณคือจะเป็นน้ำนม แล้วก็ขาดไม่ได้อีกก็จะเป็นมะละกอสุก แต่ว่าไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ หั่นครึ่งลูกใช้ทั้งเปลือกและเมล็ด ตัวนี้จะช่วยเรื่องขับถ่ายด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะได้กลิ่นเมล็ดของเขาเนี่ยหอมเวลาปั่นมาแล้วและที่สำคัญตัวนี้สำหรับผู้หญิงที่ต้องการบำรุงสายตาเขาเรียกว่าเกากี้หรือโกจิเบอรี่นะคะ ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ลดความอ้วนได้ด้วย ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะปั่นรวมกันเลย ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าสูตรช่วยย่อยและบำรุงผิวพรรณแล้วก็แนะนำอีกหนึ่งสูตร ถ้าท่านอยู่ที่อยู่ทางบ้านนี่คือเป็นโหระพา เราสามารถหาได้ในครัวเรือนนะคะ โหระพาสดท่านใดที่แบบท้องผูกหรือว่าการขับถ่ายไม่ดี หรือชอบเป็นหวัดหรือภูมิแพ้นะคะ หาตามบ้านได้ปั่นได้ง่ายๆทานได้ทุกวันคู่กับสับปะรดนะคะ ก็จะดีมากทานวันละ1แก้วก็ดีนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ปั่นคู่กันต่างหากนะคะเราจะมาปั่นสูตรนี้รวมกันนะคะเราจะเริ่มใส่เลยโอเคค่ะ จะใส่ข้าวโพดก่อนเนาะเพราะว่ามันเป็นเมล็ดที่แข็งไว้ข้างล่างลืมแนะนำพระเอกไปนะคะ พระเอกก็คือตัวนี้พระเอกนางเอกก็คือตัวเครื่องปั่น เครื่องปั่นต้องเป็น3แรงม้านะคะ ถึงจะได้คุณภาพจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ตัวนี้จะได้แร่ธาตุนะคะ ตัวนี้นะคะ ตามด้วยสับปะรดนะคะต้องปั่น3แรงม้าค่ะตัวนี้นะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ที่หั่นแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย แครอท อันนี้จะเป็นกีวีและมะเขือเทศ อันนี้โกจิเบอรี่หรือเกากี้นะคะบำรุงสายตาแล้วก็ลดความอ้วนนะคะ ตัวนี้ ใส่ลงไป นะคะ เสร็จแล้วก็น้ำเปล่าที่สะอาดก็คือ3ถ้วยนะคะ 3ถ้วยตวงโดยประมาณนะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคนหน่อยนะคะ พอดีว่าข้างบนมันไม่ลงกัน ค่ะ ให้มันเป็นเนื้อมูส นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ มันก็จะมาดู โอเคมันละเอียดแล้วนะคะ นี้ เป็นเนื้อมูสแล้วนะคะ ก็จะละเอียดนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีกลิ่น ได้ยัง เริ่มมีฟองแล้วนะคะ ใช้หลอดนะคะ เพราะว่า เวลาเรา จะดื่มเนี่ยใช้หลอดเพราะว่าเวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยลำไส้เราจะค่อยๆซึมซับเข้าไปได้รับสารอาหารที่ถูกต้องนะคะ นี่ค่ะ แก้วน่ารักมากเลย นะคะ กลิ่นจะหอมเมล็ดมะละกอนะคะ ตัวนี้ รสชาติจะมีเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนิดๆนะคะ ต้องใช้หลอดนะคะ ใช้หลอด ตัวนี้ควรจะทำดื่มทุกวันนะคะ อย่างเซตนี้นะคะ จะได้ประมาณ 6 แก้วก็คือ 1 วัน สามารถปั่นแล้วก็เอาไว้ดื่มทั้งวันได้เลยนะ ก่อนอาหารนะคะ เราจะทำด้วยโหระพา โอเค ได้ไหมคะอาจารย์ ใช่ไหม แก้วอีก แก้วอีก เอามา ดื่มได้ค่ะ อันนี้ให้อาจารย์เลยค่ะ เอาป๊าป๊าดื่มเอาไปเลย น้องเบลปิดหน่อยค่ะ น้องเบลปิดให้หน่อย โอเคนะคะ เดี๋ยววันเอา ปิด มากินได้เลย
อ๋อ
โอเค
โคตรแน่นะ